สวัสดีค่ะ รีวิวนิทานจาก ALTA Book นะคะ เรื่องเด็กชายผมดอกไม้ เล่มนี้น่ารักมาก สำนักพิมพ์อมรินทร์คิสนะคะ เล่มนี้แบบเป็นเรื่องราวที่แบบอ่านแล้วอมยิ้มอ่ะ น่ารักอ่ะ แบบเป็นเรื่องของเด็กชายผมดอกไม้นะ แล้วก็มีเพื่อนสนิทของเขานะ แล้วก็เขาก็มีชีวิตประจำวันเหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ ก็มันเป็นการฝึกให้ลูกๆได้รับรู้ว่าเออเด็กที่เขามีความแตกต่างไม่เหมือนคนทั่วไปมันเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันได้ค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งก็เขาก็มีปัญหานะคะ เหมือนกับใส่หมวกมาโรงเรียนแล้วก็ซึมเศร้า อ๋อ ดอกไม้เขาร่วงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เริ่มถอยห่างเพราะว่ากิ่งไม้มันแทงนะคะ แต่ว่าเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยมี reaction ที่ต่างออกไป เขาอยากจะช่วยเพื่อนของเขา เขาก็เลยตัดดอกไม้กระดาษมาแปะให้นะคะ มันน่ารักมากๆอะค่ะ มันอบอุ่นหัวใจมากอะ แล้วเขาก็อารมณ์ดี แล้วหลังจากนั้นดอกไม้จริงเขาก็เริ่มบานนะคะ อ่ะไปลุ้นตอนจบกันอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ